สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกๆท่าน สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเลยนะคะ วันนี้เราก็มาถึงโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ สาวดำก็จะมาสรุปหวยนะคะ หรือว่ามาทวนมาทวนหวย ทวนตัวเลขที่ได้มานะคะ เราก็ไม่ต้องรอรีรอช้าเลยนะคะ <laughs> บรรยากาศบ้านๆนะคะ ค่ะมาเลยค่ะทีนี้เราก็มาสรุปหวยคลิปนี้จะสรุปหวยของอาจารย์ ที่เคยให้มาประจำนะคะ ไม่ใช่ก็เรียกของพ่อปู่หรือว่าเรียก ปู่ย่าในสวนธรรมหรือว่าเรียกของสายพ่อปู่อุดรนะคะ อันนี้เป็นของอาจารย์เลขลับนะคะอ่าดูเลยนะคะ ทางนี้ไหมสว่างไหม อ่าอาจารย์เลขลับเนี่ยค่ะ เห็นทั้งสองอันนะ ค่ะนี่นะคะแคปไว้เลยนะคะ แคปไว้เลยจ้า ของอาจารย์เลขลับนะคะ อันนี้ก็คือของอาจารย์ที่เคยให้สาวดำเป็นประจำนะคะ แคปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะ อ้าวได้แล้วเนาะของอาจารย์เลขลับ ต่อไปก็เป็นของอาจารย์ใต้ เลขลับค่ะ อ่านะคะ อ่าเห็นไหมคะ เอาแคปนะคะ อ่าแคปนี้อาจมาจอนี้นะคะ ก็แคปได้เลยค่ะ อันนี้เป็นของอาจารย์ใต้เลขลับนะคะ สรุปเลยนะคะ เลขช่องของสาวดำจะเป็นแบบนี้นะคะ หน้าตา อันนี้เป็นเลขสูตรของสาวดำค่ะ ในงวดนี้คิดว่าไม่พลาดแน่นอนนะคะ อ่ะแคปไว้นะคะ แคปไว้ค่ะ แคปเอาไว้ก่อนนะคะ นี่เป็นสูตรของสาวดำที่ทำเมื่อวานนี้นะที่ลงช่องไปแล้ว นี่นะคะ แคปไว้เลยค่ะ ก็ท่านอาจสาวดำทำให้ท่านอาจจะไปแคปแคปแล้วก็ท่านอาจจะเลือกดูว่าชอบตัวไหนพิเศษ นะคะ แคปแล้วใช่ไหมคะอ่านี่นะท่านชอบตัวไหนเป็นพิเศษ ท่านแคปเอาไว้นะคะเผื่อที่อ่า เลข ตัวไหนที่ท่านชอบ มากๆคือชอบเยอะกว่าเพื่อนท่านก็เจาะเอาตัวที่ท่านชอบเยอะๆนะคะ อ่านี่นะคะเลขเด่นก็คือสามศูนย์เจ็ด ห้าหนึ่งสี่เก้านะคะ สามศูนย์เจ็ดห้าหนึ่งสี่เก้าเป็นเลข สูตรสามตัวของสาวดำที่ทำเองคิดเองทำเองนะคะ มีทั้งหมดเจ็ดตัวค่ะเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามตัวนะคะ แคปไว้เลยค่ะเอาสาวดำมาเข้าไปใกล้ๆท่านแคปไว้นะ อ่าทางนี้ด้วยนะคะ โอเคจ้า มาเลยค่ะเดินทางมาถึงอาจารย์พลกทมนะคะ นะคะดาราประจำช่องนะคะอาจารย์พลกทมค่ะ แคปไว้เลยนะคะ สองหนึ่ง สองเจ็ดหนึ่งสามอ่ะสองเจ็ดหนึ่งศูนย์สามแปดศูนย์เจ็ดห้านะคะอ่ะ ดูเลยนะคะแคปเลยจ้า นะคะวันวันนี้ พรุ่งนี้ก็เลขออกกันแล้วนี่เนาะเลขออกแล้วพรุ่งนี้อ่ะ อาจารย์สอค่ะ อ่านะคะอ่าเถิบมาเนาะเถิบมาท่านจะได้แคปได้ทั้งทีเดียวทั้งสองจอเลยนะทั้งสองช่องเลยเนาะ อ่ะ ทั้งสามช่องเลยนะคะช่องสาวดำพารวยช่องดำมหาเสน่ห์ channel ช่องเย็นจิตพอทีวีคอมโบนะคะ อ่าแคปเลยจ้า ก็มีลูกสาวนอนโอ้ยยาย่าเป็นสาวเป็นแซ่นอนโกนนี่น่ะ ดูสิ นอนโกนน่ะลูกสาวน่ะเห็นไหมดูไหม เห็นลูกสาวนอนโกนน่ะ <laughs> นะคะลูกสาวนอนกลนสอดสอดเลยลูกสาวดิฉัน <laughs> อาจารย์สิงห์เล่าขาวค่ะ อาจารย์สิงห์เล่าขาวนะคะ แคปเลยนะคะแคปเลยจ้า แปดเจ็ดห้า ศูนย์ห้าเจ็ด ศูนย์สามห้าศูนย์สามแปดของอาจารย์อาจารย์สิงห์เล่าขาวนะคะสองตัวมีห้าเจ็ดศูนย์เจ็ดสามห้าเจ็ด ห้าเจ็ดศูนย์เจ็ดสามห้าสามเจ็ดนะคะ ค่ะเนี่ยแคปเลยนะคะ แคปเลยจ้า นะอ่าตอนนี้เนาะ อ่าตอนนี้นะคะ อ่าแคปแล้วเป็นที่เรียบร้อย มาถึงผู้ใหญ่ใจดีค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีค่ะศูนย์สามเจ็ดศูนย์สามห้า สามห้า เจ็ดสาม เจ็ดสองและศูนย์เจ็ดนะคะ แคปเลยนะคะ แคปเลยนะคะแคปแล้วนะคะ หมดหรือเปล่าหมดทุก อาจารย์หรือยัง อ่ะนะคะก็ มันก็จะไปเป็นอันนี้สาวดำ ก็จะสรุปให้ท่านนะคะ สรุปให้ เอฟ ซี นะคะอันนี้ก็จะเป็นเลขซองค่ะ เลขซองนะคะอ้าวแคปเลยจ้ะ แคปเลยนะคะเอ๊ะอันนี้ นะคะ แคปเลยนะคะ แคปไปยังคะน่ะ อ่ะ อ่า อ่ะแคปแล้วนะคะ แคปแล้วแคปแล้ว แคปแล้วนะคะอ่านั่นคือเลขของผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็ นี่ก็จะเป็นเลขสรุปนะคะ นี่สาวดำสรุปให้นะคะ นี่สาวดำสรุปให้ค่ะ นี่นะคะเลขสรุปที่สวนธรรมนะคะ เห็นชัดไหมคะ นี่ ดูให้ชัดนะคะ อ่าแคปเลยจ้า อ่าแคปเลยเนาะ ทีนี้เราก็จะมานะคะ นี่ก็จะเป็นเอ๊ะทำไมสาวดำเปิดอันนี้มันไม่มันไม่นั่นมันเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวมันก็ ติดแต่มันก็ไม่ติดเนาะ อ่า ทีนี้ มาแล้วนะคะ เลขของ วันนี้เป็นวันนี้เป็นวันสรุปนะคะพ่อปู่เจ๊กค่ะ พ่อปู่เจ๊กนะคะ แคปเอาเลยนะคะแคปเอาเลยจ้าอ้าว ต้องอยู่ไกลๆเนาะสาวดำต้องอยู่ไกลๆอ่าแคปแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเลขแม่ย่าศรีดาจันจ้า แม่ย่าศรีดาจันนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปสรุปนะคะแคปเอาไว้เลยนะคะ อ่า แม่ย่าศรีดาจันอันนี้พ่อปู่นาโคจ้ะ อ่านะคะ อ้าวเรียบร้อย อันนี้พ่อปู่ศรีสุโธจากหางเดียวนะคะหกเจ็ดห้า สองตัวก็จะมีหกห้า หกเจ็ดเจ็ดห้าแล้วก็ศูนย์เจ็ดตัวเดียวนะคะ อ่า แคปเลยจ้า อ้าวเรียบร้อย ต่อไปก็จะเป็นอาม่าค่ะ อาม่าปู่ย่าในสวนธรรมนะคะ เอา <laughs> อ้าว ต่อไปนะคะ ไปต่อนะคะแม่ย่าบังบดค่ะ แคปเลยนะคะ แคปเลยจ้า อย่าลืมนะคะสำหรับท่านใดที่มีการงาน อะไรก็แล้วแต่งานบวชงานแต่งงานเลี้ยงงานสังสรรค์งานประจำปีงานเข้าพรรษาออกพรรษางานลอยกระทง ทุกงานนะคะติดต่อได้ที่เจ๊แดงนะคะเบอร์ของเจ๊แดงก็ หลายๆท่านคงจะทราบแต่สาวดำทำเลขขึ้นหน้าจอไม่เป็นนะคะเดี๋ยวกลับไปเรียนอีกไป ค่ะติดต่อได้ที่เจ๊แดงหรือจะติดต่อมาที่สาวดำนะคะ ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก เจ็ด สาม สอง หก เจ็ดนะคะยินดีที่จะไปรับใช้ท่านทุกงานที่ท่านจ้างไปนะคะ ค่าร้องไม่แพงค่ะ นะคะหรือท่านอยากจะได้ครีมที่ทาแล้วหน้าสวยนะคะเหมือนสาวดำนะคะเอ๊ะ ย่องเจ้าของบ่นี่บ่ได้ย่องเด้ค่ะ นางบ่ได้เว้าเด้ เอฟ ซี เว้า อายุหกสิบหกปีนี้นะคะ จะจะเฝ้าออกเด้อหกสิบหก <laughs> คันออกมาบ่มีผู้ถือเด้เนี่ย ค่ะอายุสาวดำหกสิบหกปีนี้นะคะ อ่านะคะอันนี้เป็นคลิปนี้คลิปเลขสรุปนะคะ คลิปสรุปนะคะแคปไปเลยจ้า แคปไปเลยนะคะ แคปไปเลยเป็นคลิปสรุปนะคะ อ่าแคปแล้วมาตาเกี้ยงค่ะ ตาเกี้ยงให้ศูนย์ เก้า สี่แล้วก็เก้า สี่แล้วก็ศูนย์ เจ็ดนะคะ นี่ค่ะอันนี้เลขของตาเกี้ยงนะคะ ก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ อันนี้เป็นเป็นคลิปสรุปนะคะคลิปสรุปจ้านะคะ จะสั่งครีมสั่งมาได้ที่สาวดำแต่เพียงผู้เดียวนะคะศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก เจ็ด สาม สอง หก เจ็ดนะคะ วิธีใช้ก็ง่ายสุดจะง่ายนะคะ เอาไว้ในตู้เย็นนะคะอาบน้ำซับหน้าพอหมาดๆแล้วก็ เอาครีมมาแตะใบหน้านิดเดียวนะคะแล้วก็เกลี่ยให้ทั่วใบหน้าครีมนั้นจะลื่นนะคะแล้วมันก็จะบำรุงผิวหน้าของเราไม่ให้เหี่ยวไม่ให้ย่นนะคะแล้วก็อีกอย่างนะคะ ทาแป้งก็กดทับลงไปเลยอย่าทารูดนะคะทากดทับลงไปเลย นะคะตื่นเช้าขึ้นมาก็จะหน้าเนียนหน้าเนียนค่ะหน้าเนียนหน้าสวยนะคะขอทุกท่านโชคดีกับคลิปนี้นะคะเลขในสวนธรรมในคลิปนี้ขอท่านโชคดีทุกคนนะคะเดี๋ยวเราพบกันอีกคลิปหนึ่งจะมีร้องเพลงด้วยวันนี้สาวดำเปิดไอ้นี่มันเปิดตู้แล้วตู้ก็ไม่ยอม ติด <laughs> อุตส่าห์เอาตู้มาตั้งไว้ใกล้ๆนี่นะคะเตรียมเพลงมาเรียบร้อยเลยว่าจะร้องเพลงนะคะ ว่าจะร้องเพลงเตรียมเพลงมาเยอะเลยที่เอาเฉพาะเพลงที่เป็นลิขสิทธิ์ของสาวดำนะคะ อ่ารักน้องไม่ต้องยบอ่าซาใจเราไม้นะคะชอบเมืองใต้นะคะหลายๆฐานเลยนะคะเพลงลูกทุ่งลูกกรุงหมอลำก็มีค่ะลำซิ่งกับมีนักศิลป์ลำยาวสู่พี่น้องฟังคลิปต่อไปเพราะว่าอันนี้นั่งอัน เป็นจังใดยามจังนึงก็เปิดดังน้ำจังนึงก็เปิดบ่ดังนั่งเลยบ่ฮู้ว่ามันเป็นย้อนหยังค่ะ ยามจังนึงก็เปิดมันก็ดังแวบมันก็แวบแวบขึ้นก็ห้องเลย อันนี้เปิดแล้วมันก็บ่ติดอะค่ะนั่งกดแล้วมันบ่ติดมันซื่อๆอยู่ ค่ะหมายความว่าตู้นี่นะซื่อๆอยู่ <laughs> บ่เนี่ยมันก็บ่ติดเนี่ยนั่งก็งึดขนาดเลย มันเป็นจังไดว่ามันสวิตช์เป็นหยัง สิเป็นน้ำนางบ่ค่อยได้ใช้บ่หรือจังได เนาะ แล้วเราบ่ฮ้องเลยค่ะ บ่ฮ้องเลยนะโอ้ยเตรียมเพลงมาบักหลายค่ะเตรียมเพลงมาบักหลายนะว่าสิฮ้องเพลงอ่าฮ้องเพลงจักเพลงหนึ่งสองเพลงแล้วก็ให้แล้วก็ต่อด้วยคลิปหวยจังซี่ค่ะมันสิเบิ่งแปลกหูแปลกตาดีเนาะขอทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับคลิปนี้โชคดีทุกคนนะคะขอให้ท่านโชคดีวันนี้รวยๆถูกหวยทุกคนนะคะ